July Haul มาแล้วครับ ก็ทุกคนรู้สึกป่าว่าเดือนนี้มันแบบไวแปลกๆแป๊บๆก็ขึ้นเดือนแปดแล้ว แล้วก็อีกสักพักหนึ่งไม่กี่เดือนเดี๋ยวก็จะหมดปีแล้ว ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากโดยเฉพาะเงินที่มันออกไปจากกระเป๋าผมเนี่ย <laughs> ไวที่สุดเลย มาดูกันว่าครึ่งเดือนหลังหลังจากที่ผมกลับมาจากญี่ปุ่นเนี่ย ผมซื้ออะไรไปบ้าง โอเค เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันจะมีเรื่องหนึ่งที่เราจะมาทำความเข้าใจร่วมกันก่อนนะ ว่า haul ของผมอ่ะมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับช่องอื่นที่ว่าซื้อของมาแล้วก็รอสิ้นเดือนเสร็จแล้วถ่าย เพราะว่าบางทีอ่ะของผมอ่ะมันอยู่ไม่ถึงสิ้นเดือนไง บางทีผมซื้อมาขายไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาเป็นว่าเราจะมาทำความเข้าใจกันว่า haul ของผมอ่ะมันคือของที่เหลือตอนสิ้นเดือนแล้วกัน โอเคตามนี้นะ หลังจากนี้เราจะเข้าใจตรงกันตามนี้ คู่แรกครับ Under Armour Echo เอส เอส ครับ เป็น Under Armour คู่แรกที่ผมมีเลยนะ ผมไม่เคยใส่มาก่อน เพราะมันดูเป็นแบบกีฬากีฬาจัดๆเออ อันนี้ก็มันเป็นรองเท้าไลฟ์สไตล์ด้วยคู่แรก ผมชอบรองเท้าที่มัน firm ๆมากกว่า แต่ว่าที่ซื้อมาเพราะสีครับ มันเป็นสีแบบชมพูเขียวดำขาวเนี่ย เห็นแล้วนึกถึงรองเท้าคู่หนึ่งเดี๋ยวจะหยิบให้ดู นี่ เห็นแล้วนึกถึงคู่นี้ครับ Sandy Liang ครับ ที่ collab กับ Salomon เอ็กซ์ ที ซิก ครับ ลองดู เนี่ย พอมาเทียบกัน เทียบกันก็จะเห็นว่า เห็นไหม สีมันคล้ายกันมาก เดี๋ยวจะให้ดู อืม พอดูข้างบนก็ คือชมพูมันเป็นเฉดที่ใกล้เคียงกันเนาะ ทำให้เราแบบ พอจะคิดไปเองได้ว่ามันคือ collab ซึ่งมันไม่ใช่ มันเป็นตัว จี อาร์ ธรรมดา มันมีสีอื่นๆด้วยนะ ที่เป็นสีแบบพวกสีขาวดำสีอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่ามันยังไม่โดนหรอวะ แล้วว่าโดนเนี้ย <laughs> สวย สวยน่าใส่ แล้วก็ใส่มาแล้วด้วย รู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่แบบว่านุ่มๆแน่นๆเลย เออ เป็น character ที่รู้สึกว่าไม่ได้เจอรองเท้าแบบนี้มานานแล้ว เพราะว่าตัวเองไม่ได้เลือกซื้อ คือรองเท้าแบบนี้มันมีเยอะ แต่เราไม่ได้ใส่แค่นั้น ก็ แล้วก็จะมีกิมมิคอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ นี่ มันคือสิ่งที่เรียกว่า Slip Speed ครับ มันเป็นอีกกิมมิคที่เราสามารถใส่รองเท้าลงไปได้แบบเหมือนเป็น slip on เนาะ และต่อให้เราใส่รองเท้าไปแบบ slip on ใช่ไหม มันก็ยังมีขอบรองเท้าด้านหลังอะที่ยังคอยแบบทำให้เท้าเราไม่หลุดออกจากรองเท้าได้ ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อะไรใหม่ๆอะ <laughs> อะไรใหม่ๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับหลายๆคนนานแล้วที่ใส่แบบนันยาง Converse สมัยก่อนเงี้ยที่แบบว่าเหยียบส้นแม่งเลยอะไรเงี้ย <laughs> ถามว่าตรงไซส์ได้ไหมใส่ตรงไซส์ได้เลยครับ ลองไปดูตามช็อป ผมคิดว่ามันน่าจะยังมีเหลืออยู่ แต่ไม่รู้ว่าสีนี้ยังเหลือไหมนะ อันนี้ผมได้มือสองแบบสภาพใส่ครั้งเดียวมาราคาดีอยู่ จัดไป ต่อไป ต่อไปคู่ที่สองก็จะเป็นอันนี้ครับ นี่ New Balance ครับ เป็น New Balance หนึ่งเก้าศูนย์หก เอ ดี ครับ ทุกคนเคยเห็นปะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หายากอะไร มันเป็นตัวธรรมดา เป็นตัวธรรมดาที่รู้สึกว่าเออมันสวยมากนะ เราชอบ เราชอบมากๆเลย เราเคยมีคู่หนึ่ง แล้วเราก็ขายทิ้ง เสร็จแล้ว ก็หาซื้อใหม่ มันเป็น story คล้ายๆกับตัว เอ็กซ์ จี ซิกซ์ Atmos อะที่ผมเล่าไปเมื่อคลิปที่แล้วเลย ก็เพิ่งได้กลับมาครับ เป็นมือสองสภาพดีเหมือนกัน แต่ต้องไปทำความสะอาดนิดนึง ทุกคนน่าจะเคยดูรีวิวเนาะ มันเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างใส่ได้ค่อนข้างโอเคนะ ถ้าเราไม่ได้เดินเยอะขนาดนั้นนะ แต่ถ้าเดินเยอะมากๆ มันอาจจะมีแบบที่บางทีเราจะรู้สึกว่ามันแบบมันยวบหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนั้นมันจะเกิดขึ้นจาก ตอนที่เราแบบใส่ไปแบบนานมากๆแล้วแบบ เกินหมื่นเก้าแต่หมื่นห้าอะไรเงี้ย ถึงจะรู้สึกว่าแบบปวดหรือเมื่อยแล้ว อืม เรื่อง sizing ก็เหมือน หนึ่งเก้าศูนย์หก ทั่วไปเลยครับ ก็คือ ใส่ บวก ศูนย์จุดห้า จากรองเท้าปกติที่เราใส่ครับ feel เหมือนแบบรองเท้าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเราใส่เบอร์ สิบ ยู เอส เงี้ย เออ ตัวนี้ก็ใส่ สิบจุดห้า ไป แล้วก็เคยคุยกับบางคนเขาก็จะบอกว่าจริงๆแล้วด้านในอ่ะมันจะแน่นกว่า แต่สำหรับตัวผมเองนะ ผมยังไม่ได้เห็นถึงปัญหานั้นก็เลยบวกแค่ครึ่งไซส์ ก็ไปลองตามช็อปได้ครับ แต่ว่าสีนี้มันจะไม่เหลือแล้วนะ มัน resale ด้วย เออ ลองไปดู เพราะว่ามันจะมีสีใหม่ ผมเพิ่งเห็นว่ามันออกสีขาวสีเขียวอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ เออ ต่อไปหมดแล้วรองเท้า มีแค่สองคู่ สองคู่ก็ไม่ไหวละ <laughs> เป็นอันนี้แล้วกันจาก Adidas ผมไปช็อป Adidas มาเมื่อตอน ปลายเดือน เพราะว่ามันมี ผมได้ voucher มา ผมได้ voucher มาแปดร้อยบาท ก็อันนี้เห็นหมวกปะ นี่อันนี้เป็นหมวก Climacool ครับ มัน collab กับแบรนด์ที่ชื่อว่า H. Koumori ครับ คือตอนแรกผมเข้าใจว่าแบบ Koumori Koumori คือมันจะ feel แบบ เอ๊ะ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นปะวะ แต่ไม่ใช่ <laughs> มันเป็นแบรนด์เม็กซิกันครับ แล้วก็เป็นแบรนด์วิ่ง ผมก็เลยไปตาม ไปตามดูว่า เออ เขามีคอนเซปต์มีอะไรยังไง สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้จากแบรนด์วิ่งสมัยนี้นะ คือเขาขายความแบบความเท่อะ ความเท่แบบเท่จัดๆที่เราแบบเราอยากจะมีอ c เซสซอรี่หรืออะไรเงี้ยของเขาอะ แม่งทั้งตัวเลย <laughs> อันนี้ อันนี้ผมพูด ผมพูดชมนะ มันเป็นทางบวกนะ ไม่ได้บอกว่าเหมือนเท่เหมือนอะไรเงี้ย แต่คือเท่จริง เออ เนี่ยเดี๋ยวใส่หมวกให้ดู เห็นปะ เห็นหมวกปะเออ จริงๆแล้วอ่ะ ผมไม่รู้นะเนี่ย ผมเพิ่ง ผมเพิ่งดูแท็กว่ามันคือไซส์ผู้หญิง แต่ว่าผมก็ใส่ได้แบบ โอเคนะ ไม่แย่ แล้วข้างหลังอ่ะมันก็จะมีมันแบบเป็นตาขอสีส้มด้วย เอาไว้เหน็บกับที่ต่างๆ รู้สึกว่ามันก็เก๋ดี เออ นอกจากนั้นก็จะมีนี่ครับ มีถุงเท้าครับ เป็นคอลเลคชันเดียวของเขาแหละ อันนี้เป็นถุงเท้าสีครีมครีมเบจเบจเนาะ ก็ เอาไว้ใส่กับรองเท้าได้แบบหลาย หลายรุ่นอยู่ ใส่กับอันนี้ได้ อืม มันไม่ได้ดูเป็นตรา Adidas อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ตะโกนมาก แล้วก็จะมีสีเขียวครับ อันนี้ชอบส่วนตัว เอามาแมทช์กับหมวก อืม ส่วนเมื่อกี้พูดถึงว่าถุงเท้าที่ไม่ค่อยตะโกนใช่ไหม เราจะมาดูถุงเท้าที่ตะโกนประมาณนี้ นี่ เป็นถุงเท้าสีขาวดำครับ แล้วก็มีโลโก้ Adidas อยู่ อันนี้ผมจะเอามาใส่กับ Evo เอส แอล ซึ่งยังไม่ได้ใส่ เพราะอะไรรู้ปะ นี่จะเอาให้ดู นี่เห็นปะ คุณดู เขายังไม่ได้แกะแม่เหล็กออกให้ผมเว้ย ผมแบบ อะไรวะ คือซื้อมาจนถึงบ้านแล้วเพิ่งเห็นว่าเขาไม่ได้แกะแม่เหล็กออก แล้วก็ตอนเดินออกจากร้านก็ไม่ได้ลองนะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้เอาแม่เหล็กออกดี เดี๋ยวอาจจะต้องกลับไปที่ช็อป แล้วก็ไปบอกพนักงานว่าเออเอาออกให้หน่อยนะครับ พอดีมันมันติดมาด้วยอ่ะ ผมไม่ได้ขโมยนะ เออ คุณคิดดูผมยังเก็บใบเสร็จไว้อยู่เลย กลัวเขาหาว่าผมขโมยอ่ะ <laughs> เออ ประมาณนี้ แล้วก็หมดแล้ว หมดแล้วพวกเสื้อผ้ามือหนึ่ง ก็ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ เป็น เป็นหมวกสองใบแล้วกัน เอาใบแรกก่อน ใบแรกเป็นนี้ เป็นหมวก Dri-Fit ของ Nike ครับ ผมไปได้มือสองมา จากงานอีเวนท์ที่ผมไปร่วมขายของที่ร้าน Nightail on Radio ครับ ที่ถนนวิทยุเมื่อตอนสิ้นเดือนเหมือนกัน ก็จะเป็นหมวก Nike Dri-Fit เนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมาย ก็ดีแล้ว <laughs> เออ ต่อไปที่ชอบมากๆเลยก็จะเป็นอันนี้ครับ เป็นนี่ เป็นหมวกของแบรนด์ที่ชื่อว่า Russell ครับ Russell มันเป็นแบรนด์เสื้อ ทุกคนเคยเห็นปะ พวกเสื้อที่มันเป็นเสื้อ Russell เงี้ย น่าจะเห็นตามแบบร้านมือสองอะไรเงี้ย เออ เยอะ คือเสื้อมันคุณภาพดีมากนะ แต่อันเนี้ยเป็นหมวก ผมไม่เคยเห็นหมวกมาก่อนเลย ผมก็เลยแบบ เออ ซื้อมา เสร็จแล้วจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ อันเนี้ยผมมาไป custom มาให้มันขาด มันก็เลยดูแบบ ดูเก่าๆ ดูอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมชอบมาก ใครไม่ชอบไม่รู้ ผมชอบ เออ นั่นแหละ ตามนั้นใส่ออกมาก็จะแบบประมาณนี้ เท่อยู่ เออ หมดแล้ว เสื้อผ้าหมดแล้ว มาดูชิ้นสุดท้ายแบบไวๆ เพราะเมื่อกี้กล้องมันตัด เพราะมัน overheat แหละ เออ เป็นเลนส์ อาร์ เอฟ ครับ อาร์ เอฟ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด STM ครับ มันคือเลนส์ซูมเนี่ยแหละที่มีค่า เอฟ สองจุดแปด ตลอดช่วงเนาะ ผมซื้อมาเพราะว่ามัน มันเกิดปัญหาตอนที่ผมไปญี่ปุ่นน่ะ ผมต้องเปลี่ยนเลนส์ไปมาแล้วผมรู้สึกว่าแบบขี้เกียจถ่ายว่ะ ทำไมต้องเปลี่ยนเลนส์ไปมาวะ อยากได้ระยะใกล้ระยะไกลอะไรเงี้ย คือผมไม่มีเลนส์ kit หรือเลนส์ซูมมาก่อน ก็คือ อันเนี้ยเป็นตัวแรกที่ผมซื้อเลยนะ แล้วราคาก็มือหนึ่งอ่ะ เอาเรื่องอยู่ ก็ซื้อมือหนึ่งมือหนึ่ง เออ ใช้อัด ใช้อัดอยู่เนี่ย เออ ดีมากๆชอบ แล้วก็น้ำหนักมันเบา และราคาเบากว่าตัวเลนส์ L อ่ะ สองเท่า ซึ่งผมรู้สึกว่าแค่นี้มันเพียงพอสำหรับการทำงานของผมแล้ว เออ คิดว่าเดี๋ยวใช้ไปสักพักเดี๋ยวมันก็คืนทุนแหละ เพราะว่าผมรับงานถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ด้วย เออ ถือว่าเป็นการซื้อที่คุ้มค่าที่สุดในปีนี้ ถ้าเทียบกับกล้องอ่ะผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าพอๆกันเลย ถ้าเรามีกล้องแล้วยังไม่มีเลนส์ที่ดีอ่ะ มันควรจะมีเลนส์ที่ดีด้วย เพราะว่าเลนส์ที่ดีอ่ะมันจะทำให้ภาพออกมาดี ประมาณนี้ เออ หมดแล้วครับ haul เดือน อย่าเรียกว่าเดือนเลยแล้วกัน เรียกว่าครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมาก แล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่ลืมพูดคือ ผมอยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ที่ดูคลิปแรกแล้วแบบติดตามหรือว่ามาคอมเมนต์น่ะ เออ ผมดีใจมากเลยนะที่ ยอดยอดวิวอ่ะ มันเยอะ คือ สามพัน วิวมันเยอะมากสำหรับผมแหละ ผมแบบ ซึ้ง ซึ้งสุดๆเลย เออ ก็ยังไงก็มาคอมเมนต์มาติชมได้เลยครับ ผมพยายามจะแบบปรับปรุงและทำให้ดีขึ้นจนแบบบางที อันนี้ก็แบบแอบกดดันนิดนึงว่าแบบเอ๊ะมันจะดีเท่าคลิปแรกป่าวะ ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย